สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เลิกงานแล้ว Phetkarat ก็แวะเข้าป่ามาหาเห็ดนะคะ เจอแล้วค่ะดอกหนึ่ง แต่ว่ารู้สึกว่าจะแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ แต่ก็เหลือบไปเจออีกดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนาะเมื่อกี้นั่นนะคะ ตรงนั้น นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ดีใจจังเลยค่ะ ดีใจสุดๆ รอมาหลายอาทิตย์ นางเพิ่งเกิดนะคะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวไปเก็บกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บกันเลยนะคะ กำลังสวยแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ดอกใหญ่ นี่ค่ะ อวบๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ โอ้ย ดีใจสุดๆเลยค่ะ ที่อื่นเขามีเยอะจนจะหมดแล้วนะคะ ที่นี่เพิ่งจะมีค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพื่อนร่วมโลกนะคะ มาตัดขาเลย นี่ค่ะ
Ist das Steinpilz?
เพื่อนเจออีกแล้วนะคะตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บเลย โอ้ย รกหน่อยค่ะป่า นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยตัดขา เดี๋ยวหาต่ออีกสักพักก่อนค่ะ นี่ค่ะ ตัดขาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาเชื้อมันทิ้งไว้นี่ ปีหน้าจะได้เกิดอีกค่ะ สวยไหมคะ กำลังดีเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดินมาเจออีกแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ เท่านี้ก็เก็บได้นะคะ ดอกเล็กๆ คือเอาไว้เขาก็ไม่ใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ละ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ มีอีก ที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ แบบนี้ก็เก็บนะคะ เราก็เก็บนะคะ คือเอาไว้เขาก็แบบถ้าเป็นแบบนี้แล้วเขาจะไม่โตแล้วนะคะ จะเก็บเลยค่ะ ไปแกงก็ ดอกละคำนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเราเดินมาเจอดอกใหญ่นะคะ โอ้ตรงนี้ก็น่าจะนี่ค่ะ รอยเขากินแล้วนะคะ นี่ดอกใหญ่นะเพื่อนๆ โอ้ เอาได้อยู่นะคะ พูดถึง นะ นี่ค่ะ เอาได้นะคะ เดี๋ยวไปลอกเอาฟองน้ำเขาออก ตรงนี้ก็มีอีกนะคะนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆหาไปเรื่อยๆค่ะ กำลังขึ้นนะคะที่นี่ เดี๋ยวเราไปตัดขาดอกใหญ่ก่อน ตอนนี้เอาฟองน้ำก็ออกแล้วนะก็จะเป็นอย่างนี้ กินได้นะคะนี่ขาก็ยังแน่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆสรุปแล้วได้ไม่เยอะนะคะ ก็ได้แค่นี้ค่ะ เขากำลังขึ้นนะคะ มันอาจจะปีนี้รู้สึกว่าจะช้าหน่อยอะค่ะ ก็วันนี้ยังไง Phetkarat ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ